บรรดาเทพยดาและพรหมทั้งหลาย ได้ประชุมไต่ถามกันว่า ผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ระหว่างนั้นเอง ต่างก็สังเกตเห็นปัญจบุพนิมิต ปรากฏแก่สันดุสิตเทพบุตร ปัญจบุพนิมิตที่ปรากฏคือ ดอกไม้ทิพย์ที่ประดับกายเหี่ยวแห้ง ทิพยภูษาที่สวมใส่มีสีเศร้าหมอง เหงื่อไหลออกจากรักแร้ มีผิวพรรณเศร้าหมองปรากฏ และรู้สึกเบื่อหน่ายในเทวโลก เมื่อเห็นดังนั้น เหล่าเทพยดาก็พากันเข้าไปอัญเชิญให้จุติจากดุสิตสวรรค์ ลงไปเกิดยังโลกมนุษย์ สันดุสิตเทพบุตร ได้พิจารณาถึงปัญจมหาวิโลกนะ อันได้แก่ กาลเวลา คือสัตว์โลกต้องมีอายุไม่น้อยหรือมากเกินไป สมควรที่จะบรรลุธรรม ทวีป ต้องเป็นชมพูทวีปเท่านั้น ประเทศ ต้องเป็นมัชฌิมประเทศเท่านั้น ตระกูล จะต้องเป็นสองตระกูลเท่านั้นคือตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์ และมารดา ต้องเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์และมีบารมี เมื่อพิจารณาเห็นว่ามีพร้อมมูล จึงรับคำเชิญ
ท่านโหราจารย์ พวกท่านเห็นว่าพระสุบินนิมิตของพระมเหสีเป็นอย่างไร
พระสุบินนิมิตของพระมเหสีบ่งบอกว่า พระองค์จะได้พระโอรสที่มีบุญญาธิการยิ่งใหญ่ มีอานุภาพมาก หาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้
เสด็จพี่เพคะ ตามธรรมเนียมหม่อมฉันจะต้องเดินทางกลับไปคลอดที่กรุงเทวทหะ
เราอนุญาตให้เดินทางไปได้
หยุดพักตรงนี้ก่อนเถอะท่านอมาตย์นี่เราก็เดินทางกันมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ป่าลุมพินีวันช่างร่มรื่นงดงามจริงๆ พวกเจ้าเดินทางมาครึ่งค่อนวันคงจะเหน็ดเหนื่อยจะได้พักผ่อน
ถ้าอย่างนั้นเชิญพระองค์ไปประทับตรงใต้ต้นสาละนั่นเถิดพะยะค่ะ
เรารู้สึกว่าจะคลอดแล้ว
พวกเราเร็วเข้า เร็วเร็วเร็วพระมเหสีจะมีพระประสูติการแล้ว
เมื่อถึงเวลา พระมหาบุรุษประสูติจากพระครรภ์ ยังไม่ทันถึงพื้นปฐพี ท้าวสุทธาวาสมหาพรหมทั้งสี่ ได้นำข่ายทองมารองรับพระวรกาย วันนั้น ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี
เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก
สาธุ ทราบข่าวพระราชโอรสประสูติจึงเข้ามาเยี่ยม
ขอบใจมากท่านอสิตดาบส แน่ท่านอสิตดาบส ท่านเป็นที่เคารพนับถือของราชสกุลสากยะเรามาช้านาน ท่านช่วยตรวจดูลักษณะของลูกเราทีเถอะ ว่าเป็นประการใด บรรดาประยุรญาติของเราจะได้ร่วมฟังด้วย
มหาบพิตรวางพระราชโอรสไว้ในพระอู่ก่อนเถิด ข้าพเจ้าจะได้ดูถนัด พระกุมารนี้มีลักษณะถูกต้องตามตำรามหาบุรุษทุกประการ เท่าที่เราเคยเห็นมาก็ไม่มีผู้ใดมีลักษณะเพียบพร้อมอย่างนี้
ฮะท่านอสิตดาบส
ข้าพเจ้าตรวจดูลักษณะของพระราชโอรสแล้ว ขอทำนายว่า พระราชโอรสเมื่อเจริญวัยถ้าอยู่ครองเพศฆราวาสก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก เฮ้ยแต่น่าเสียดาย
น่าเสียดายอะไรเหรอท่านอสิตดาบส
น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าไม่สามารถมีอายุยืนยาวอยู่จนได้ทันเห็นมหาบุรุษพระองค์นี้
ลูกของเรา ภายภาคหน้าจะต้องเป็นมหาบุรุษ มีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่าผู้ใดทั้งหมด พราหมณ์108 คน ได้คัดเลือกพวกท่านให้เป็นผู้ทำนายลักษณะลูกของเรา พวกท่านทั้ง8 คน ล้วนเชี่ยวชาญในไตรเพท ช่วยทำนายให้เราฟังทีสิ
ข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของพระราชโอรสแล้วขอทำนายว่า ในภายภาคหน้าถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้ชัยชนะไปทุกทิศ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จะเป็นศาสดาเอกผู้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลก โดยไม่มีศาสดาอื่นใดยิ่งใหญ่ไปกว่าแล้ว
ท่านโกณฑัญญะพราหมณ์ เหลือท่านเป็นคนสุดท้ายแล้ว ท่านมีความเห็นเหมือนกับพราหมณ์ทั้ง7ท่าน ที่ล้วนทำนายต้องตรงกันเป็นสองในว่า ลูกของเรา อาจจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ หรือไม่ก็เป็นศาสดาเอกของโลกหรือเปล่าล่ะ
ข้าพเจ้าได้พิจารณาลักษณะของพระราชโอรสโดยละเอียดแล้ว เห็นเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น พระราชโอรสจะไม่อยู่ครองเพศฆราวาสอย่างแน่นอน ต้องเสด็จออกบรรพชา และได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยพระเจ้าค่ะ
ที่ท่านทำนายว่า ลูกของเราจะออกบวช มีอะไรที่ทำให้ลูกของเราตัดสินใจอย่างนั้นหรือ
พระราชโอรสได้เห็นนิมิตสี่ประการ คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิต ถึงจะสละราชสมบัติออกบวช จากนั้น จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ
ใจเรานั้นอยากจะให้ลูกของเรา เป็นมหาจักรพรรดิครองราชสมบัติ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ไปทั้งมหาทวีปทั้งสี่ ถือเป็นเกียรติยศสูงส่งของบรรดากษัตริย์ทั้งหลาย นับแต่นี้ต่อไป เราจะไม่ให้ลูกของเรา ได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตเสียเลย
หลังจากพราหมณ์ทั้ง8ทำนายพระลักษณะพระโอรสแล้ว ได้ขนานพระนามเป็นมงคลว่า สิทธัตถราชกุมาร ซึ่งมีความหมายว่า พระกุมารผู้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ ฝ่ายพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะ เมื่อกลับถึงบ้านเรือน ก็เรียกบุตรมาสั่งว่า ภายภาคหน้า จงออกบวชตามพระราชกุมาร เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้7 วัน พระนางสิริมหามายา ผู้เป็นพระราชมารดา ได้ทิวงคต และไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิต พระเจ้าสุทโธทนะ จึงได้มอบหมายให้พระนางมหาประชาบดี ผู้เป็นพระน้านางของเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นผู้เลี้ยงดู ต่อมา ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีของพระองค์ พระนางได้ประสูติพระโอรสและพระธิดาสองพระองค์ แต่พระนาง ก็รักเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนกับเป็นพระโอรสของพระนาง
เจ้าสองคนคงอยากจะไปดูพิธีแรกนาขวัญกันสินะ วันนี้เสด็จพ่อรับสั่งให้ตกแต่งนครจัดพระราชพิธียิ่งใหญ่ ปีหนึ่งจะได้เห็นกันสักครั้ง พวกเจ้าไปดูเถอะ เราจะนั่งเล่นอยู่แถวนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าอย่างนั้นพวกหม่อมฉันขออนุญาตไปชมประเดี๋ยวเดียวเสร็จพระราชพิธีแล้วจะรีบกลับมานะเพคะ
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ตามลำพัง ท่ามกลางความสงบ จึงนั่งสมาธิ จนบรรลุปฐมฌาน ขณะนั้นเป็นเวลาบ่าย เงาต้นไม้ทั้งหลายเบี่ยงเบนตามแสงแดด แต่เงาของต้นหว้านั้น กลับไม่ได้เอนเอียงอย่างต้นไม้อื่นๆ เมื่อพระพี่เลี้ยงกลับมาเห็น ต่างพากันประหลาดใจ จึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าสุทโธทนะให้ทรงทราบ พระองค์ได้รีบเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์
เมื่อวันที่ลูกของเราประสูติใหม่ๆอสิตดาบทมาเยี่ยม พิจารณาลูกของเราแล้วกราบแทบเท้าอย่าไปคาดคิด เราก็ได้กราบไปครั้งหนึ่งด้วย มาครั้งนี้ ลูกของเราแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นอีก เราจะขอกราบเป็นครั้งที่สอง
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัย มีพระชนมายุได้7 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ขุดสระขึ้น3 สระ ภายในพระราชวัง เพื่อให้พระโอรสเล่นสำราญพระทัยร่วมกับพระสหายวัยเดียวกัน ครั้นเจ้าชายเจริญวัยขึ้นพอสมควร จะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาการ พระราชบิดา จึงทรงส่งให้ไปศึกษาที่สำนักครูชื่อวิศวามิตร พระองค์ได้ทรงศึกษาศิลปศาสตร์18 ประการ จนเชี่ยวชาญในเวลาไม่นานนัก เป็นที่ประจักษ์แก่พระอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา จนสิ้นความรู้ของพระอาจารย์ที่จะสอนต่อไปอีก เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้16 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ ให้สร้างปราสาท3 หลัง เพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดู พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวช จึงหารือเสนาอมาตย์ เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเษกสมรส เป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เวลาผ่านไป จวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้29 พรรษา
ขออธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้เส้นผม จงลอยอยู่ในอากาศ ถ้าหากทำไม่สำเร็จ ก็ขอให้ตกลงไปยังพื้นดินแห่งนี้
เมื่อทรงโยนพระเกศา ปรากฏว่าพระเกศาลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ตกลงมา พระอินทร์ได้นำเอาพระอบแก้วมารองรับแล้วนำไปบรรจุในพระจุลามณีเจดีย์ณดาวดึงส์เทวโลก ส่วนท้าวคติการพรหม ได้นำเครื่องอัฐบริขารมาถวาย และพระองค์ ทรงมอบพระภูษาผ้าทรงให้ ท้าวคติการพรหม จึงนำไปบรรจุในทุสเจดีย์ในพรหมโลก
เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยชนะ เราทำอย่างนี้ ก็เพื่อค้นหาทางพ้นทุกข์ของมวลมนุษย์ทั้งหลาย เจ้าจงกลับไปทูลพระราชบิดาด้วยว่า เราจะไม่กลับไปยังพระราชวังอีก จนกว่าเราจะแสวงหาความรู้แจ้ง และหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้แล้ว
บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไม่ได้เสวยพระกรยาหารตลอด7 วัน ครั้นถึงวันที่8จึงเสด็จออกจากป่ามะม่วง เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ชาวเมืองทั้งหลาย ได้เห็นพระองค์แตกต่างจากนักบวชทั่วไป เพราะมีพระสิริโฉมงดงาม บุคลิกสงบเงียบน่าเลื่อมใส
โอ้ ช่างงามเหลือเกิน
ดูพระรูปนั้นสิ โอ้โห
ดูสินั่นน่ะ เห็นไหม
งดงามเหลืองอร่ามเปล่งปลั่งน่าดูเลยนะน่ะ
เอามาทางนี้สิดูสิ
ต้องไม่ใช่คนธรรมดา
ต่างพากันชื่นชม และพูดคุยต่อๆกันไปว่า งามเปรียบดั่งเทพจากสวรรค์ เสด็จลงมาปรากฏให้มนุษย์ได้ชม เมื่อบิณฑบาตได้อาหารพอประมาณแล้ว จึงเสด็จกลับ ประทับนั่งพิจารณาอาหารในบาตร ที่ผู้คนใส่มาปะปนกันหลายอย่าง จนไม่น่าเสวย
เมื่อก่อน เคยเสวยแต่อาหารที่ปรุงอย่างประณีตและเลิศรส เมื่อออกบวชเป็นบรรพชิต แสวงหาสัจธรรมแล้วจะมัวเลือกอาหารไปทำไมกัน อาหารนี้เป็นเพียงปัจจัยปรุงแต่งเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น
ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์ เมื่อได้รับทราบคำกราบทูลจากราชบุรุษ ที่ให้ติดตามสะกดรอยบรรพชิต ที่ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีรูปลักษณะงาม ประหนึ่งเทพยดาแล้ว จึงเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ก็ได้เห็นอริยบทอันสงบงดงาม จนเกิดความเลื่อมใส พอได้สนทนา ก็ยิ่งทรงปลาบปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก แต่ด้วยยังทรงมีข้อกังขาว่า เจ้าชายสิทธัตถะ คงจะทรงพิพาทกับพระประยูรญาติด้วยเรื่องราชสมบัติ เป็นเหตุให้เสด็จออกบวช จึงเชื้อเชิญให้เสวยราชสมบัติ แต่พระมหาบุรุษทรงปฏิเสธ ด้วยทรงสละราชสมบัติออกบวชครั้งนี้ เพื่อค้นหาทางแห่งการพ้นทุกข์
ท่านมีความมุ่งมั่นเช่นนี้ เราเชื่อว่า ท่านจะต้องได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแน่นอน และเมื่อใดที่บรรลุแล้ว ขอให้ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเราและชาวกรุงราชคฤห์ด้วยเถิด
พระมหาบุรุษ ได้เสด็จไปยังสำนักอาลารดาบทกาลามโคต เพื่อศึกษาวิชา และข้อปฏิบัติ เพียงไม่นาน ก็สำเร็จสิ้นความรู้ของอาราธดาบส จึงได้อำลา ไปศึกษาต่อยังสำนักของอุทกดาบสรามบุตร จนสิ้นความรู้ของอุทกดาบสรามบุตรอีก และเมื่อถามถึงธรรมวิเศษที่ยิ่งไปกว่านั้น อุทกดาบส ก็ไม่สามารถบอกได้ และตั้งให้พระมหาบุรุษอยู่ในฐานะอาจารย์เทียบเท่ากับตนเอง เมื่อพระมหาบุรุษทรงเห็นว่าวิชาที่ศึกษานั้น ไม่ใช่หนทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่พระองค์แสวงหา จึงขอลาเพื่อค้นหาธรรมวิเศษต่อไป พระมหาบุรุษเสด็จบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงพิจารณาเห็นแนวป่าร่มรื่น มีแม่น้ำไหลผ่าน และอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร จึงประทับอยู่ณที่นั่นเอง